สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังวันนี้ผมก็จะเอามาดูประโยชน์ของมันสำปะหลังกันนั่นเองครับว่านำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนั่นเองสำหรับมันสำปะหลังของไทยเราที่จะไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆมีทั้งหมดถึง 6 ข้อ 6 ชนิดด้วยกันนะครับสำหรับมันสำปะหลังนั้นไม่ได้มีดีแค่เป็นพืชเศรษฐกิจแต่ยังเป็นวัตถุดิบสำคัญในหลายอุตสาหกรรมทั่วโลกที่ช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มมหาศาลวันนี้เราก็จะมาดูกันว่ามันสำปะหลังนั้นถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอะไรบ้างดังต่อไปนี้ทั้ง 6 อุตสาหกรรมนั่นเองครับก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆนั้นก็ช่วยกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเราก็มาเริ่มที่อันดับหนึ่งเลยก็คืออุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มแป้งมันสำปะหลังเป็นวัตถุดิบสำคัญที่ใช้ในการผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยวขนมปังขนมขบเคี้ยวและขนมหวานการผลิตไซรัปและน้ำตาลกลูโคสซึ่งก็เป็นส่วนผสมหลักในเครื่องดื่มหลากหลายประเภทนั่นเองครับอันดับที่2ก็คืออุตสาหกรรมอาหารสัตว์มันเส้นและมันอัดเม็ดเป็นอาหารสัตว์ที่ให้พลังงานสูงราคาประหยัดเหมาะสำหรับปศุสัตว์เช่นวัวสุกรและไก่เป็นต้น 3 ก็คืออุตสาหกรรมพลังงานทดแทนมันสำปะหลังถูกนำไปผลิตเอทานอลซึ่งก็เป็นพลังงานชีวภาพที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงในอุตสาหกรรมพลังงานนั่นเองครับ 4. อุตสาหกรรมสิ่งทอและกระดาษแป้งมันสำปะหลังถูกใช้เป็นส่วนผสมในการผลิตกาวสำหรับสิ่งทอและกระดาษช่วยให้ผลิตภัณฑ์นั้นมีคุณภาพดีและยืดหยุ่น 5. อุตสาหกรรมยาและเครื่องสำอางแป้งมันสำปะหลังถูกใช้เป็นส่วนผสมในยารักษาโรคเช่นยาเม็ดที่ต้องการความละลายเร็วเครื่องสำอางเช่นแป้งฝุ่นและครีมบำรุงผิวนั่นเองครับและสุดท้ายก็คือ 6 อุตสาหกรรมพลาสติกชีวภาพนั่นเองหนึ่งในนวัตกรรมที่กำลังมาแรงคือการผลิตพลาสติกย่อยสลายได้จากแป้งมันสำปะหลังซึ่งก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมันสำปะหลังไม่ใช่แค่พืชที่ปลูกแล้วขายเป็นหัวมันแต่ยังเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างมูลค่าเพิ่มในระดับอุตสาหกรรมหากบริหารจัดการดีๆอนาคตมันสำปะหลังจะยิ่งสำคัญต่อเศรษฐกิจของไทยนั่นเองครับคุณละคิดว่ามันสำปะหลังยังต่อยอดอะไรได้อีกไหมและทำอะไรได้อีกมากมายหรือไม่อย่างไรนั่นเองครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังเช่นเคยครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะได้พบกันในคลิปต่อๆไปครับ